ทาง ที่ร้านนะครับ แม่ก็ ขายอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ที่ซอยท่าพระวัดท่าพระนะครับจากนั้นนะผมก็ย้ายมามีครอบครัวอยู่ที่สระแก้วนะครับ ก็
อืม
เลยพาแม่มาอยู่ด้วย ก็ตั้ง ร้านซื้อที่และหาทำเล ก็ จริงๆก่อนหน้านั้นก็เป็นก๋วยเตี๋ยว ผมยกโภชนา นะครับ ทีนี้ก็อยากมาอยากให้คนสระแก้วรู้จักเราก็คือ ก็จะมาเปลี่ยนชื่อก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดป สี่ นะครับทางคุณแม่ก็
อืม
จบป สี่ ด้วย แล้วก็ทางลูกๆเนี่ย ได้เรียนจบปริญญา ทั้งหมดสี่ใบทั้งหมดสามคนด้วยกันนะครับและนี่คือเป็นชั่วโมงที่มาที่คุณแม่ได้ ขายก๋วยเตี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดส่งลูกเรียนให้เพื่อจบปริญญาทั้งหมด สามคนครับ คนยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ พอได้มาสัมผัสรสชาติ แล้วก็กินเป็ดของเราก็รู้สึกผลตอบรับของลูกค้าที่นี่ที่สระแก้วนี่ค่อนข้างที่จะดีมากครับ
เป็ดของเราพิเศษยังไงครับ
เป็ดของเรานะครับก็สูตรของก๋วยเตี๋ยวเป็ดป สี่นะครับ ซึ่ง เป็ดพะโล้เนี่ยคือจะมีความหอมมีรส นุ่มนะครับ เนื้อนุ่มนะครับมีความหอม ไม่แข็งไม่เหนียวครับผม ก็ติดต่อได้นะครับที่ที่ร้านเป็ดป สี่นะครับ เราก็จะมีการ รับ ทำของไหว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไหว้ไก่ไหว้หมูไหว้นะครับเทศกาลตรุษจีนนะครับ แล้วก็ออกนอกสถานที่นะครับก๋วยเตี๋ยวนอกสถานที่แล้วก็ข้าวหน้าเป็ด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็ลูกค้าที่จะมาให้ออกนอกสถานที่ก็ส่วนมากจะเป็นข้าวหน้าเป็ดย่างบะหมี่แห้งเป็ดย่างส่วนใหญ่ครับสถานที่ตั้งร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดป สี่นะครับ อยู่ที่ซอยลงเลื่อยนะครับ หลัง ไฟแดงอนุบาลวัดสระแก้วนะครับ ถนนเทศบาลหกซอยสี่ครับผมฝากเบอร์โทรด้วยครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม เจ็ดครับผม